เข้านอนขึ้นบ่ อัดตึ๊บ คักแท้นี่ แจกข้าวดีน้องเมย์เอ้ย เก็บใส่นำกันเอาไว้เป็นระเบียบ เพิ่นหาจั่งสิได้สบาย เก็บกองไว้หั่น อันนั้นเด้ซะ เพิ่นถิ่มแล้วบ่ อันเดี๋ยวนะ เก็บไว้กองไว้ แล้วเหยียบไปเหยียบมา อย่าว่าใส่คู่มันใส่กิ่งมันแบบนี้ อันกระดาษที่เพิ่นนั้นก็เก็บออกไปถิ่ม กองไว้ ไปจูด
บ่ แบบมันเป็นหน่อน้อยๆ ส่ำนี้มันฟูมปอก ป้อง
หางกระโปรง เอ้ย
<laughs>
หากระโปง
เออ
หากระโปง
หางกระโปรง
หา
หากระโปง
โปง โปง
หากระ
เว้าบ่คล่องให้เด็กน้อยเว้า
กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็มาหาทางน้องเมย์น้องไม้เพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เห็นแวบๆ เนาะ ก็เห็นทางน้องไม้เพิ่นมา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ ซ่างเพิ่นก็กำลังเข้าประตู พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ประตูใหญ่ ประตูน้อยเนาะ ประตูโป่งเยี่ยม หรือว่าประตูใหญ่ ก็คือหลายพอสมควรเนาะ ที่สาวนวลเห็นวันก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งกันเนาะว่าทางเพิ่นเฮ็ดฮอดไส พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มีทาง FC เนาะ เพิ่นก็ทักทาย ถามสาวนวลเนาะว่า โอ้ย ว่าซั่น บ้านน้องเมย์ก็สิแล้วแล้ว บ้านบ่าวพัดก็สิแล้วแล้ว ว่าซั่นเนาะ บ้านแม่น้องหมวยเป็นหยังเนาะ คือบ่มีผู้ใหญ่ซอยชูเข้ามา เพิ่นว่า อันนี้ก็สาวนวลก็บ่ฮู้เนาะ พ่อพี่น้องเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใหญ่เพิ่นสิซอยเข้ามา พ่อพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าผู้ใดเนาะอยากซอยทางครอบครัวน้องหมวยเนาะ ทางสาวนวลก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้ พ่อพี่น้องเอ้ย ว่าอยากต่อเติมหรือว่าอยากสร้างบ้านให้น้องเพิ่น สาวนวลก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้ทุกทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ ถ้าบ่มีผู้ใหญ่เพิ่น ทางเฮาก็บ่สามารถซอยเพิ่นได้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือว่านะ พอได้แต่มาอัปเดต หรือว่ามาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใด สาวนวลก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย จั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมกันเนาะ ว่าทางซ่างเพิ่นใส่ประตูฮอดไสแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย
เราสิเอาถอดลง
สบายดีน้องเมย์ แซ่บบ่ ทางน้องมาย สาวฝนเพิ่น
โดยสบายด
โดยสวัสดีล่ะ
ี สบายด
เอี๊ะม่วนบ่มานำแม่ ฮะ
โดย
ม่วนเอ้ย ปาน้องซำแล้วมื้อนี้เนาะ กินหยังซะนี่ ฮะ โอ้พอมีน้ำพริกน้ำหยังข้างแน่ ใกล้สิแล้วแล้วบ่ทางสร้างเพิ่น
นี่แหละใกล้สิแล้ว เพิ่นเตรียมท้อง
เปลี่ยนท่อแล้ว จักเม็ดน่ะ
ยังบ่รู้จ้ะยังบ่ได้ถาม
คือสิบ่เลิกปานใดดอกเนาะ ใช่บ่ของมีค่าเพิ่นมาขาย
แซ่บ
อยากคิ้วอยากหยัง
บ่แซ่บเพิ่นกว่าเนาะแม่ค้าอยู่ใกล้ๆนี่
แม่ค้านั่งอยู่ข้างนำติ แซ่บอยู่ดอกถ้าว่ามันเหี่ยวเนาะล่ะ เขาเอิ้นว่าหยังน้องเมย์
มันเฝ้า
มันเผาโอ้ เอื้อยว่ามันแก้วเอื้อยว่า บ่แม่นบ่
แม่นคือกัน
แม่นบ่ สองภาษาเนาะ มันแก้ว
ตัวนี้
แม่นหยังน่ะเป็นฝาแฝด
กาแฟ
โอ
ผู้หญิงผู้ชายไปจักนะ
้
<laughs> เอาไหม
<laughs>
เออ
อันนี้เด้ซะน้องเมย์บ่กล้ากินมันฝาแฝดว่าซั่นเป็นหยังน้องเมย์
ว่า เขาว่าหากินหมากฝาแฝดแหละได้ลูกมา ติดกัน
ไผเว้า
บ่ติด
ไผเว้านะ
บ่ติดดอก
เจ้าบ่อยากได้ฝาแฝดบ่
ผู้เฒ่าเขาว่า
ได้บาดเดียวแล้วก็อย่าโลดบ่ต้องเอาหลาย
เขาว่าห้ามกินหมากกล้วยฝาแฝดอิหยังบักฝาแฝด ตัวนี้นี่มันติดกัน
คนถือพาละว่าเพิ่นให้คลำ แม่น
เขาบ่กล้ากิน
เจ้าบ่ได้ถือพาก็กินได้เป็นหยัง ย้านบ่
ย้าน
<laughs> อ่ะลงมาบ่กินบ่อิ่มเลย อิ่มแล้ว ห่วยๆแล้วเนาะใกล้สิแล้วแล้วเพิ่น รถประตูก็แข่งแดดซ้ำเดือมมากๆ
บ่ยอมหับเด็กผู้เฒ่า
น้ำเท่าไรอันถังหนึ่งอะนะ
อันเพิ่นมาเที่ยวหนึ่ง300,000ได้ยินเพิ่นเว้ากัน
เที่ยวหนึ่ง300,000
โดย
โอ้อ่ะปกติเราขายแบบใดซะ
เราขายเป็นแพ็ค คือว่าแล้วเราก็ส่งแถวใกล้ๆอันนี้มันก็ไกลนี่
น้ำมันน้ำมันแล้วเนาะ
อีกอย่างเราก็มาจอดแบบประจำคันว่าเราไปหม้องอื่นเราผัดเทออกแล้วก็เมือเลยอันนี้เราผัด เฝ้านำหั้นนะ
นี่ก็เผาเสียเวลานำเนาะ ก็พอซื้ออยู่คือว่าแหละ แต่ซื้อเขตนี่ก็คือสิบ่มีเนาะ
โดย
โอ้ กินดีกว่าเฮ้ย ให้กินนำอยู่บ่นี่ กินคนเดียวก็เป็นน่ะนี่ แซ่บบ่ล่ะ แซ่บ
ใครแต่ตอนแลงเพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียน
โอ
ในค้รูพัก
เข้าแต่ตอนเช้าบ่
คันไปไสก็ยากนำไปรับแหน่
อืม ง่าได้ลูกเข้าโรงเรียนไปรับไปส่ง
เอื้อยกิน
โอ้ทางสร้างเฮ็ดบ้านน้องเมย์ใกล้สิแล้วแล้วบ่น้องเมย์ ใส่จักประตูแล้วล่ะ
อันนี้สอง อันนั้นอีกหนึ่ง
โอ้เพิ่นใส่แต่ประตูใหญ่ก่อนบ่
โดย
โอ้ประตูเยี่ยมน้ำดัง มื้ออื่นอาจสิแล้วเนาะมื้ออื่นมื้อฮื้อ แล้วแล้วบ้านน้องเมย์บ้านนี้
แล้วแล้วก็ทาสีแล้วบัดนี้กะโหลก่อนบ่
แม่นๆยังบ่รู้ยังบ่ได้มีมาเดะสะม้อยอยู่
กะโหล
กะโหลยังแน่เนาะน้องเมย์ สีก็ยัง สองอย่าง แม่นหยังอะนะ ทาแข้ว เบิ่งใส่เอื้อยไปเบิ่งสร้างมันเฮ็ดเรือนก่อนเด้อ
โดย
อ่า พี่น้องเอ้ย โอ้ป๊าดินทรายก็อ้อมคักอะดีอันนี้ โอ้ได้ตะนางได้บัดนี้ ตะนางตะข่ายได้พี่น้องเอ้ยพวก หาโคตรอ้าโต ปึกใหญ่พี่น้องเอ้ย จังซ่อมมันก่อนเนาะทางสร้างเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย โอ้โต ใส่ประตู อู้ยายอยู่น้องมี ขึ้นทางไหนเด้เฮาบาด โอ้ เขือน้องเมย์ยังบ่ขยายอยู่
ให้มันใหญ่ก่อน
ฮะ
ใหญ่ให้มันใหญ่ๆก่อน
ใหญ่กว่านี้บ่
โดย
อืม
มันน้อยแล้วแบบเราเอาไปนะมันสิตาย
บ่ คือว่าพอปลูกได้เด้อฮะ พี่น้องเอ้ยส่งเบิ่งมานี่พวก ตอกประตูเรียบร้อย เรียบร้อย มีแต่ประตูใหญ่ ยังเหลือประตูป่องเยี่ยม โอ้ ประกบอยู่ในเลยอันนี้ <laughs> เอาคาที่เลย
จะได้เอาบ้านไปที่ลอย
เออ คัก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  ทางคนก็ใกล้สิหุบสิห่อแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย มาใกล้ๆอยู่กลางนี่ก็บ้านแม่น้องมวย ยังบ่มีหยังคืบหน้าเนาะ หลายผู้หลายคนก็ว่าโอ้ยเป็นหยังเด้ว่าผู้ใหญ่ใจดีคือบ่ช่วยทางน้องมวยเนาะเนาะ อันนี้ก็สาวนวลก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยขึ้นกับอยู่ผู้ใหญ่เนาะ ทางเฮาก็ถ้าว่าเพิ่นอยากให้เป็นสะพานบุญนำหน้าหรือว่ามาสร้างบ้านแม่น้องมวย ทางเฮาก็ยินดีเสมอเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็บ่ได้ยินข่าวยินข่าวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเงียบปิดเนาะ หลายคนก็ว่าโอ้ย โอ้ย ฮะ เข้านอนขึ้นบ่ อัดตึ๊บ คักแท้นี่ แจกข้าวดีน้องเมย์เอ้ย เออ คัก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  โดย จะ <laughs> เออ มีหยังอยู่ในน่ะ มีของวิเศษบ่อยู่ในห้อง
มาสั่งก็ไปนอน
เออ อิหยังน่ะไม้ทูแม่นบ่ ฮะ แม่นบ่ไม้ทู มีช่างเพิ่นนอนดินได้นี่เนาะมีสระ เดี๋ยวน่ะน้องเมย์สิมาอยู่บ่บัด ฮะ อยู่คนเดียวนะ
อยู่กับน้อง
อยู่กับน้องสองคน
โดย
น้องว่าสิมาบ่
มาอยู่
ถามเราแหละ ถามกันแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ได้ถามกะในใจซื่อๆถ้ามาก็นอนคนละห้องแล้วเด้อนี่ เจ้าห้องนี้น้องห้องนี้ออกไปหันก็เรือนครัว โอ้เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ไปหันก็ห้องน้ำคักน้องเมย์เอ้ยบ่ได้ออกไปทางใดเลยสบายบ่ต้องย้านห้องน้ำก็อยู่ในบ่ต้องออกไปนอกกลางค่ำกลางคืนก็แบบสบายเนี่ย ตัวนี้เด้อซะจะปิดเลย แต่ว่ายังบ่ได้นั่นเนาะยังบ่ได้เฮ็ดล็อก เจ็บคักพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหลอกมาตั้งนานตรงน้องตรงน้ำอยู่นี่
<laughs> หาบ่ ทางสร้างเพิ่นกำลังเฮ็ด ตูมเยี่ยมเข้าตูมเยี่ยมต่อเด้น้องเมย์เอ้ยนี่ เข้าตูมเยี่ยมต่อ
เอามาแล้ว
ทำให้พวกเราดี
กี่หัวนานมื้ออื่นยันแล้วอยู่เนาะ เอาโทรมาใส่สน้องเมย์นี่
อ๋อเพิ่นเอาใส่น้ำสาง
เอาออกบ่ คักคักคัก ถุงกระเที่ยว <laughs> ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นตะกี้เพิ่นไปนี่ไปหั้นเพิ่นสิพับเสื้อพับแพร ใส่ถุงกระเที่ยวเด้ปายไป
ยาเอาใส่กระสอบ
บ่ เขาเอิ้นอิหยังนะถุงอิหยังเขาเอิ้นถุงกระเที่ยวเนาะ กามาดาวแม่นแล้วกามาดาว
กา
ถุงกา
กา บ่แม่นได้
ฮะ
กาสร้างดาว
แม่นบ่ ตราม้าดาว ภาษาไทย ตราม้าดาว จ้าจ้า นี่ก็สองประตูประกบกันเลย อืม คักเด้งามงามงามมีเลย เรียบร้อยเด้เด้ประตูก็ได้เลย ฮะ น้องเมย์ออกเนาะ โอ้ เก็บให้ซ่างเพิ่นเด้ออีหล่าเอ้ยนะ อิหยังนะ ปอกตะปูนี่ เออ เก็บใส่นำกันเอาไว้เป็นระเบียบ เพิ่นหาจั่งสิได้สำบาย เออ เก็บกองไว้หั่น อันนั้นเด้ซะ เพิ่นถิ่มแล้วบ่ อันอิหยังนะ เก็บไว้กองไว้แล้วเหยียบไปเหยียบมา เดี๋ยวว่าซ้ายคู่มันซ้ายกิ่งมันว่าได กระดาษที่เพิ่นนั้นก็เก็บออกไปถิ่ม กองไว้ ไปจูด ทางเฮือนบ่าวพัดเพิ่นก็สิหุ้มสิห่อแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ใกล้กันเนาะ สิเดือย ถ้าเพิ่นเฮ็ดบ่แล้วบ่ฟ้าวกวาดก็ได้ อันนี้ก็ได้ เพิ่นเฮ็ดแล้ว เฮาจั่งกวาดแล้ว บัดเดี๋ยวนี้เด้อีหล่ะนี่ ตัวจับนี่เด้นี่ เก็บไว้นี่ ไปสร้างเพิ่นหาบ่เห็นเด้ เก็บไว้กองเป็นระเบียบว่าเพิ่นหาจั่งสิเห็น ไปส่องเบิ่งซ่างเพิ่นเฮ็ดทางนั้นก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นใส่ประตูใหญ่เนาะ ทางข้างทางนั้นพี่น้องเอ้ย ใส่ประตูตัวนี้อีกแล้วนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มีแต่ประตูใหญ่ ประตูจักประตู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดใบ พี่น้องเอ้ย ตัว <laughs> โอ้ แต่แม่ตู้อันถมบ่น้องเมย์นี่ คักๆ เนาะ แม่ตู้ลาวมาเฮ็ด นั่นแหละตัวอย่าง แม่ตู้พาเฮ็ดแหละ มีหยังลาวจัดปึกจุบจุบ ปู้ ลาวแข็งแฮงได้หมดน่ะเนาะ ทำแม่ตู้ก็ได้ ลาวอยู่เฮือนมื้อนี้
โดย
เพิ่นอยากมาเองบ่น้องเมย์
โดย
อยากมาจอบเบิ่งเฮือนหลาน มันก็เทิงหัวมันนอน สินอนปิ้นหัวไปทางใดอีหล่ะ
อยู่ไปทางที่
แม่นบ่ถูกอยู่บ่ ตามลวดลายสังกะสีเด้เพิ่นผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่านอนตามร่องสังกะสี
ตัวนี้ก็หัวแม่นบ่
สังกะสีไปทางใดเราก็ต้องปิ้นไปทางนั้น
เออ เราน่ะปิ้นหัว
ฮะ ปิ้นหัวไปทางพุ้น
ไปทางพู้นแล้วก็ปิ้นหน้ามาทางพี้
แม่นบ่เออแม่นปิ้นหัวไปพุ้นปิ้นตีนมาพี่ ส่วนผู้นั้นปิ้นหัวไปพุ้นปิ้นตีนมาพี่ ตีนจุตีนนะปรากฏว่า แม่นบ่ เออ <laughs> โอ้เนาะเอาเกี่ยวหน่อไม้มานี่ไผจะเป็นคนหา
มีกับ เนาะ
อืมไปหาทางใดล่ะ
ไปหาแถวป่าแถวจุ่ม
แถวน้ำคำ
อื
แถว
ม
ค่ำ
ได้ยอดมันบ่
แล้วก็ได้หน่อมา
ได้หน่อ
เสียดายแบบเราไปแบบตอนแลง มันก็บ่เห็นปานใด
เอ้าตอนแลงเมื่อวานนี้
โดย
โอ้ค่ำเลย
พอดีเราออกแต่ดินใหม่เราก็ไปหาเลย
อืม 4-5 โมงยังไปอยู่
บ่ เรา แบบมันเป็นหน่อน้อยน้อยส่ำนี้มันท่วมปอก ปง
หากระโปเอ้ย
หากะปง
เออ
หากะปง
หางกระโปรง
หา
หากะปง
หะ อ่า
ปง ปง
หากะปง
เว้าบ่คล่องให้กว่าเด็กน้อยเว้าออกใหม่
บ่ลายไปนำ
สาวนวลก็มา เออสาวนวลกับน้องเมย์
บ่ลายน้องมีเลย
เนาะ
หางกระโปรง
หากะปง
เออ หางกระโปรงหางกะขึ้นนอถ้าเจ้าไปหาหนอน่ะต้องหาตอนเช้าน้องมี
บ่
อ่าฮะ
หน่อ
จังได๋ก็
แล้ว หา แล้วเราก็สิหาหน่อไม้เด้อบัดนี้ หาหน่อไม้ไปขาย
อื
ยัง
ม
ตอนนี้ก็เดือน
ขายได้ใด
ตอนนี้ก็เดือนสี่
โอ้ยเจ้าหาได้ตอนนี้ขายเป็นราคาได้ล่ะเอ้ย หาหน่อไม้ไปขายตลาดแม่นบ่ กองละ 20,000
ส่วนหลายหั้น เดือน ยามเดือนหกเนาะ พอดีฝนตกรินเดะ
อืม
สิเป็น เรามักหาไปขาย
อืม แบบหาหน่อหาหยังมันเลยเนาะ
โดย
อืม
ปีกายนี้ขายดีได๋ กองหนึ่ง 15,000 แต่ปีซืนนี้หั้นกอง 5,000 10,000
อืม อืม ยังกุหลาบแดงทั้งน่ะ กุหลาบแดงทั้งวาสีพู้เอ้อกุหลาบแดง ม่วนแล้วเพลงกุหลาบแดงเนาะมี โอ้สร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกพวกน้อย หืม ยังอีกบาดนะ คือหัว หัวนวลแท้
ดีใจ
ว้า ดีใจ ดีใจบ้านสิแล้วเลย
โดย
สำบาย บ้านแล้วแล้วก็สำบายแล้วบ้าน
ฝาสีขาวกว่า
ฮะ
ฝาสีขาวกว่า
ยังสีขาวล่ะ
ฝา
โอ
สีขาวกว่า
้ เอาเดี๋ยวก็หุงก็ห่อแล้วแหล้วบัดนี้เพิ่นใส่ประตูโรงเยี่ยมนี่ก็แล้วแล้วบัดนี้
แลงมาแฮ่งเหี่ยว เช้ามาแฮ่งขาว เช้ามาขาว แลงมาแฮ่งเหี่ยว
อยู่ว่าซั่น
คนสองสีเด้
ผิวสองสี
แม่น เช้า แลง
ทางสร้างเพิ่นสิใส่ประตูได้แล้วบาดนี้น้องเมย์เอ้ยบาด เอาแล้วใบสุดท้ายไปใหญ่บาดนี้เนาะ เอาจังไดคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเพื่อนพี่น้องเอ้ยโอ้โดมดินกับน้องเมย์น้องไม้มานี่ก็ได้ เพื่อสิได้เจอน้องไม้ก็เฮิงเติบได้น้องไม้นี่ก็ไปเป็นแม่ค้าบ่น้องไม้ไปเป็นแม่ค้า <laughs> เอาสำหรับที่นี้ก็สบายดีอีหละโดยสบายดี โดยพี่น้องเอ้ยก็คือว่าทางน้องเมย์น้องไม้เพิ่นก็มาเบิ่งทางสร้างเพิ่นเข้าบ้านประตูบัดนี้เพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะก็ใกล้สิแล้วแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ดีมกดีใจนำน้องหลายได้เนาะทางเราก็ได้แต่มาจอบมาเบิ่งมาแนมพ่อพี่น้องเอ้ยมาเป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นจังไดคลิปนี้เนาะทางสนองกาสิได้อำลาพาจากเด้อว่าทุกคนไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสนองเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อมีกำลังใจสู้ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี